สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะทุกคนอยู่กับฟามีรายการหมีมาอวด ก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนมาถึงสิ้นปีนี้นะฮะเราก็จะจบซีซั่นนี้ไปด้วย ของที่เรา ติดกันไว้ใน EP ก่อนหน้านี้นะฮะก็คือกล่องของขวัญอัลฟาหมีนะของขวัญวันเกิดโหยาวนานมาก วันเกิดนู่นค่ะกลางเดือนไม่ถึงกลางเดือนด้วยเปิดอวดน้ำหอมกล่องในนั้นอีกทีคือสิ้นเดือนเลยสิ้นปีด้วยเด็ด นะก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะฮะสำหรับปีหน้านี้แล้วก็เงินทองร่ำรวยไหลมาเทมา happy นะมีคนรักให้เอ็นดูแล้วก็รักให้เอ็นดูอัลฟาหมีด้วยนะฮะ เริ่มกันเลยละกันสำหรับ กล่องของขวัญอัลฟาหมีที่บอกว่ามันเป็นกล่องสุ่มเพราะว่ามันมีคนส่งมาให้แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในคืออะไรซึ่งเป็นกล่องของขวัญสุ่มเนาะได้มาจาก นี่ Christian Dior ปารีสนะ อัลฟาหมีนะพาทัวร์กล่องรอบๆมีมาอวดเดี๋ยวไปด้วยความเร็วเหมือนเดิมนะฮะนี่จริงแล้วกล่องตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นลายฝาน้ำหอมนะเป็นรอยแบบชั้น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 ไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่าตรงนี้เขาก็มีโลโก้บริเวณด้านบน นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น โลโก้ที่ทำคล้ายๆเหมือน wax seal ต่างๆที่แบบ seal ซองจดหมายอะไรอย่างนี้เขาแกะได้นะรอบที่แล้วก็คือหาทางแกะแบบไม่ให้ไอเดียหลุดเฉยงงมาก นะฮะ ไปเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้คือ เอามาเปิดให้ดูอีกรอบเพราะจะพูดถึงน้ำหอมนั่นแหละนะ น้ำหอมข้างในที่เราได้มาคือเอาออกไปใช้แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยควรรีวิวว่ะเพราะว่ามันแพง นะ เราเป็นคนขี้งกนั่นแหละทุกคน แล้วในกล่องเปิดมาฟืบแล้วก็จะเจอกระดาษห่อนะฮะ กับโลโก้ Christian Dior ที่เป็นเหมือนตัว CD รูปหัวใจเห็นไหม น่ารักแล้วก็นี่ด้านบนก็จะมีโลโก้ Dior เหมือนกันนะ แล้วก็ แกะแบบเบาๆไม่ให้กระดาษขาดตามภาษาอัลฟาหมีนะฮะ แกะทุกอย่างแบบ แกะทุกอย่างเหมือนกลัวมันเจ็บ นะเปิดฟืบออกมาเป็นไงล่ะ สวยไหม เฮ้ยวันนี้สีปากของอะไรอ่ะอ๋อใช้วันนี้ใช้ Chanel Rouge ค่ะใครถามวะ ดูก็พูดขึ้นมาอ้าวเปิดกล่อง Dior แต่ว่าใช้ Chanel แบบใหม่ นะฮะ ก็คือด้านในก็จะมีนี่การ์ด เหมือนเราเคยแกะไปแล้วปะใช่เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีพาทัวร์ก่อน แล้วก็มี tester ของ Dior Prestige นะอันนี้ แล้วก็มีอะไรไม่รู้เดี๋ยวพาดูอีกรอบ นี่ กล่องน้ำหอม tester อีกหนึ่งตัว นะ Vanilla Diorama นะฮะ เห็นไหมเนาะเขาเป็นพระเอกเราวันนี้นะ แต่ข้างในก็จะมีหมอนนุ่มๆหนึ่งใบ เป็น cotton 100% ของ Dior ที่จะมีโลโก้ Christian Dior เห็นไหม นะ มาเริ่มกันเลยล่ะ เดี๋ยวเราพาทัวร์ของแถมก่อน <laughs> อันนี้นะฮะ เป็นการ์ด Dior มาในซองสีขาวนะ ซึ่งเปิดมาก็จะเจอกับ แกะไม่ออก แกะไม่ออกอีกแล้ว นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดของ Dior นะฮะ ก็จะมีปั๊มนูนลายโลโก้เดียวกับที่เป็นสติกเกอร์ซีลข้างหน้า เห็นไหมแล้วก็จะมีคำ Dior ใดๆ แล้วก็เปิดได้เป็น การ์ดขาวๆเปล่าๆเนาะ สวย มีหอมๆด้วย เหมือนกล่องน้ำหอมเขาจะฉีด น้ำหอมกลิ่นต่างๆมาด้วย เป็นการหลอกขายเราดีๆนี่แหละนะ พอรู้สึกว่าเฮ้ยกล่องหอมจังเลยน้ำหอมอะไรอะคะ แล้วก็ไปซื้อ โดนตกไปอีกหนึ่ง ต่อไป การ์ดสีเทา นี่ การ์ดสีเทานะฮะ ข้างในก็จะเป็นการ์ด Dior สีขาวอย่างนี้ อีกด้านหนึ่ง เหมือนที่เห็นตอนนั้นเลย นะ Happy Birthday to Alpha หมี ขอบคุณมากนะฮะสำหรับ เจ้าของของขวัญที่เอามาให้ดิฉัน เจ้าของของขวัญก็ต้องเป็นดิฉันตีวันเกิดดิฉัน ช่างมันเถอะ ไปต่อเลยค่ะ ขอแห่ Dior Prestige นะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นMicro Duos Advanced Serum เป็นเซรั่มที่มีเม็ดเม็ด เม็ดเม็ดนะ เม็ดเม็ดเนี่ย เห็นไหม เป็นเม็ด bead ใดๆที่ทาแล้วแบบแตกโปรแปะเนาะ ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวจะใช้แหละ แต่ว่ารอไปก่อน แล้วก็ อันนี้ ไอซองกระดาษนี้ คือเพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้แหละว่าที่นางแถมอันนี้มา เพราะว่าแบบซื้อของครบเท่านั้นเท่านี้แล้วเขาถึงจะให้นะ คือก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนี้เลย แล้วก็แบบ นิมิตเอาในคลิปก็นิมิตพูดนะ ด้านในจะเป็นนี่ เป็นหนัง ปั๊มลาย โลโก้ Dior ที่เป็นรูป แล้วก็ตัวหนังเป็นรูปผึ้งนะ รูปผึ้งนี้จะอยู่ในใต้ฝา Dior Sauvage ด้วย โชวาร์อะไร something นั่นแหละนะ เดี๋ยวเอาให้ดู หนังเขาจะเป็นแบบน่ารักนะ ไว้เป็นแบบสายห้อยกระเป๋าห้อยกุญแจห้อยอะไรห้อยไปเถอะตามสบาย นะฮะ แล้วก็จะมีนี่ อันนี้ ข้างในก็คือเป็นเหมือนเคยแกะไปแล้วป่าวะ นะเดี๋ยวแกะให้ดูอีกรอบ คือเราแกะไปห้อยนู่นห้อยนี่ไปแล้วแหละแล้วเราก็มาเก็บแหละ นี่ถุงเป็น Dior ลายใหม่นะ สวยไหมสวยเนาะด้านหลังก็มีนะฮะ นะแล้วก็เป็นโบ limited ใดๆ แกะมาด้านในเราจะเจอกับ เจ้าสิ่งนี้ ซึ่ง มาในกระดาษห่ออีกทีหนึ่งนะ วุ่นวายเหลือเกิน ชีเกินนี้ นางคือดาวประดับในต้นคริสต์มาสนะลวดลายเนี่ยมันจะเหมือน ดูทรงแล้วน่าจะเหมือนกันนะสองอันนี้ถุงกับตัวลวดลายในดาวเนี่ย น่ารักมากเลยนะคือเนี่ยเอาไปห้อยกระเป๋าห้อยถุงห้อยของขวัญห้อยอะไร ของขวัญกับกระเป๋าดู2 ล้านขึ้นตลอดโดยเป็นแบบทองทองเป็นแบบ น่ารัก นะ แล้วก็อีกถุงหนึ่งนี่ เหมือนจะเคยบอกไปแล้วแหละว่า ไอ้ถุงเนี้ยเราเอาไปเป็นที่ใส่สายชาร์จซึ่งแบบเฮ้ยถุงใส่สายชาร์จของอะไรอะ Christian Dior แก นะ ซึ่งข้างในนางใส่ นี่ เป็น tester น้ำหอม J'adore นะ Infinissime คือเป็น J'adore ตัวใหม่ของเขา ซึ่งมาในขนาด 5 มิล5 มิลเดี๋ยวเราแกะให้ดู เดี๋ยวเราจะดม test ไอ้นี้ด้วยแหละ ก็จะบอกจริงๆคือใช้ทั้งคู่แล้วแหละทั้งวานิลากับเนี่ย แต่ก็นะ เดี๋ยวมาดมให้ดูนี่เห็นไหมน่ารักสวย soft ใส่จะไม่มี ไปที่ตัวพระเอกของเราวานิลา Diorama จริงๆมันคือ diorama ก็ได้ นะ diorama มันคือแบบ แบบจำลองสามมิติอะไรอย่างเงี้ยแบบสวยๆสมจริงหน่อยอะไรอย่างนี้นะพาตัวด้านข้าง กล่อง สีขาวได้ๆรู้ไหม แพง นะคะดูสวยและแพงมาก มาในขนาด40 มิลด้านบนมีโลโก้ Dior นี่ ขาวไปหมดเลยไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า แกะเลยนะฮะ ซึ่งเปิดมาแล้วก็จะพบกับฟิง พระเอกของเรานะฮะคุณ นี่ Vanilla Diorama Christian Dior นะฮะ มาในขนาด40 มิล นะฝา จะเป็นแม่เหล็กเห็นไหมแล้วดูดแน่นด้วยนะดูดแบบกึก กึกแกะก็ยาก ติดง่ายแกะยาก ฝาด้านบนมี CD นี่ ซึ่ง ตัวฝากับตัวทรงขวดเนี่ยจะมีความคล้ายกับตัว Sauvage นะเดี๋ยวเราแกะ Sauvage ให้ดูด้วยนึกออก นะตัวนี้นะฮะ นี่ ซีลยังอยู่นะดู คนอะไรจะเก็บอะไรมันขนาดนี้ แต่สภาพก็จะนะหยิบมาใช้นิดนึงสภาพก็จะแบบ หอม หอมไปหมดเลยอ่ะ มา นี่อันนี้ก็จะเป็น Dior Sauvage นะอันนี้เป็น EDP ตัว Elixir ตัวออกใหม่อ่ะแพงมากแต่ว่าหอมมาก คือแบบ สุดจริง นะ เห็นไหมทรงเขาจะคล้ายกันไหมฮะ คล้ายกันไหม นะ ตัวฝาใดๆตัวขวดใดๆที่ อย่างหนึ่งเขาวกวนออกไปอีกรอบกว่าจะเข้าท้องของนานมากเลยค่ะ10 นาทีแล้วมั้งเนี่ย ตัวนี้ใช่ไหมที่บอก นะตัวผึ้ง เขาจะอยู่ในใต้ฝา Dior Sauvage ด้วยนี่ นะใต้ฝา เห็นปะ นี่ สองอันนี้ ใดๆหอม ไม่น่าออกมาดมเลย นี่เห็นไหม มาทีนี้ก็ เข้าไปในส่วนของ ตัวนี้ Diorama Dior Vanilla Diorama นะฮะ Christian Dior ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี top note เป็น Orange Pink Pepper Lemon นะมีความ citrus แล้วก็เครื่องเทศนิดๆนะเป็น spicy หน่อยๆแล้วก็ middle note เป็น rum โกโก้ cardamom cardamom ก็คือเมล็ดกระวานใช่ไหมลูกกระวานประมาณนี้นะ rum มี rum ด้วย นี่ชอบมากเลย rum ไม่ใช่ลำไยนะหมายถึงเหล้าลัมอะไรเงี้ย rum raisin นะเคยกินไหมไอติม นะ ซึ่ง base note จะเป็น bonbon vanilla sandalwood แล้วก็ patchouli เห็นไหมไฮโซนะมี patchouli ด้วย คือไปลองฉีดมาแล้วไปลองใช้แบบจริงจังมาแล้วแหละก็รู้สึกว่า โคตรสมความเป็นลาย Christian Dior อันนี้เลย ก็คือ ฉีดใส่ปากและฉีดใส่ตัวดีกว่าฉีดใส่ตัวแล้วกันนะ นะสักสองฟืด หอม ตัวนี้นะ เปิดมาเขาจะมีความบอกเลยว่ามันเป็น warm spicy คือเป็นเครื่องเทศแบบอุ่นๆ คือมีความแบบ เครื่องเทศ เครื่องเทศ แต่ว่านางจะมีความ ลอยๆ อุ่นๆ ตัวแก๊งเนี้ย แก๊งที่เป็น Dior กล่องขาวเนี่ยเขาเรียก Dior กล่องขาวนะ นางจะมีความแบบเป็นโปร่งๆ ใสๆ ตลอดเลย มีความแบบโปร่งๆ โปร่งโปร่งชึงอะไรก็ว่าไป เล่นมุกไปหนึ่งนะ จะมีความโปร่งๆ จะมีความแบบบางๆ อ่อนๆ อะไรอย่างเงี้ย จะมีความ นางจะมีความเป็นเครื่องเทศ warm spicy ที่มีความออกหวานเหล้าหวานขมๆ หวานปนขมอะไรอย่างเงี้ย มีความแบบ แล้วนุ่มๆ ถ้า อุ้ยน้ำลายสอเลยอะคือมันกลิ่นมันน่ากินอะไม่รู้ทำไม คือกลิ่นมันน่ากินมากอะมันแบบเหมือนขนมเหมือน <laughs> พายอะไร something อะ หอม คือ react อาจจะไม่มากเท่าแบบตอนดมครั้งแรกนะ แต่คือจริงๆมันหอมมาก มีความเครื่องเทศนุ่มๆ แต่ว่าโปร่งๆ ไม่หนัก ไม่มีความแบบ เครื่องเทศจัดๆแบบตัวเซอร์แวสอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามีความแบบนุ่มๆ ละมุนละมุน มีความแบบ แล้วตัววานิลากับ patchouli แล้วก็ sandalwood อันสุดท้ายคือมีความแบบอ่อยๆ มีความเอื้อยๆ อะไรอย่างเงี้ยทำให้หนูแบบ ถ้าเปรียบนะ เหมือนเรากำลังนั่งอยู่ ในห้องที่อบอุ่นด้วยเตาผิง ที่มีความแบบ ตรงนั้นอะไรอะคะ อ๋อ ช็อกโกแลตร้อน ที่มีความช็อกโกแลตวานิลาหอมๆ ข้างนอกต้องมีหิมะตกอะจริงๆ เพราะว่าตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันอบอุ่นมาก แต่ถ้าใช้กับไทยก็คือระมัดระวังประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าตัว Dior กล่องขาวเขาเนี่ยไม่น่าจะทำร้ายใครมาก เพราะมันมีความแบบโปร่งใส อะไรอย่างเงี้ย ฉีดตอนแรกอาจจะเข้ม แต่ว่าพอทิ้งไว้สักพักนึงเนี่ยนางจะมีความแบบ ฟุ้งๆ บางๆ อะไรอย่างเงี้ย ลอยๆ โอ้ กลิ่นอ่อนๆ อะไรอย่างเงี้ย คือ แล้วแต่คนชอบดีกว่า แต่เราชอบมาก เพราะว่ามีความเครื่องเทศกะล่ำ ไม่ได้เป็นคนขี้เมานะฮะ เป็นคนแค่ชอบเครื่องเทศกับกลิ่นหวานๆ อินเดียนอะไรวันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้น ฉันจะชอบอีนางอีโปดได้ยังไงล่ะนะ หอมนะ ถัดไปเป็นในส่วนของ J'adore Infinissime หรือจะพูดว่าเป็นนางเอกของคลิปนี้ก็ได้นะ ซึ่งมันจะมี top note เป็น blood orange pink pepper bergamot middle เป็น tuberose jasmine sambac ylang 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 คือกระดังงานะ lily of valley แล้วก็ rose base note เป็น sandalwood นะ ดูทรงแล้วก็น่าจะคล้ายๆกับ J'adore ทั่วไปได้แหละ แต่ว่าจะมีความ หอมนุ่มขึ้นมาอีก ความนุ่มๆอ่ะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวดม อันนี้คือ ตัวเซต J'adore เนี่ย รู้สึกว่า อี J'adore เนี่ยหอมฟุ้งนะ คือแต้ม อันนี้ชีเราได้มาเป็นแบบแต้มใช่ไหม เป็นแบบขวดนี้ใช่ไหม นี่นะคะ ใครที่มีน้ำหอมขวดเล็กนะคะ ลองดูที่ฝานะคะ น่าจะมีจุดเห็นไหม นะ น่าจะมีก้านอยู่ ให้ใช้ก้านนี้แต้มไปนะคะ แล้วก็อย่าถูมันนะ เพราะว่าการถูน้ำหอมคือการทำให้กลิ่นมันเสียโครงสร้าง กลิ่นมันช้ำ พูดง่ายๆ กลิ่นมันจะไม่ดีเท่าไหร่นะ ตัว วานิลานี่ยังหอมเลย ฉันเอาลงไปก่อนเดี๋ยวกลิ่นมาตีกันนะ J'adore Infinissime น้ำหอมลูกคุณ แต่เป็นลูกคุณที่ มีอายุนิดนึง เพราะรู้สึกว่า <laughs> คือไม่ได้แบบแก่นะ คือกลิ่นมันดู มีภูมิฐานนะเขาเรียกว่าอะไร มีความรู้อะ กลิ่นจะมีความตึบๆหน่อย แต่ว่าแรกๆเนี่ยจะมีความแบบ citrus ที่ ไม่ถึงกับเปรี้ยวมาก แล้วก็มวลๆหวานๆมาด้วยความแบบที่มันเป็นอย่างงี้คือจะมีดอกไม้ขาวเยอะเนาะ ไม่ว่าจะ tuberose jasmine zambak หรือว่า lily of valley แล้วยังมีแบบ อีแรงๆที่ฟาดหน้าด้วยกลิ่นแบบแรงๆอีกนะ กลิ่นจะมีความหนาๆนุ่มๆ อันนี้เนี่ย <laughs> อย่างที่บอกกล่องขาวคือนางจะมีความแบบฟุ้งๆโป่งๆใช่ไหม แต่คือพอเป็นเนี่ยชีกล่องขาวขอบทองเนี่ยนะตัว J'adore เนี่ยกลิ่นรุนแรงมาก แล้วบอกเลยว่าคือนางเป็นตระกูล J'adore เหมือนกัน คือมีความเป็น DNA ของ J'adore ที่แบบดมเนี่ย J'adore ใช่ แต่ว่าความแตกต่างก็คือชีจะหนานุ่ม ชีจะมีความเป็นผู้หญิงที่ดูมีภูมิฐานอะไม่ใช่คำว่าดูแบบมีอายุแล้วกัน เพราะมันดูแก่ หุยแก่ไม่อยากใช้ ไม่ใช่นะ คือจะมีความภูมิฐาน จะมีความเป็น คุณนายอะ แต่ในความคุณนายคือชีมีความ เป็นคุณนายที่สดใสอะคือแบบเป็น ฉันยังขี้เล่นฉันยังแบบมีความแบบ ฉันมีเงินแต่ฉันก็มีความเด็กนึกออกไหม แล้วก็แบบนิสัยความน่ารักของฉันไม่ได้เกิดจากโบท็อกซ์เกิดจากแบบตัวตนของฉันที่มีความเป็นแบบผู้หญิงน่ารักขี้เล่นเด็กอ่อนเยาว์ หอม มีความออกหอมทองสีเหลืองทองอะไรประมาณเนี้ย ดีนะ หอมนุ่มให้นึกถึงถ้าทุกคนมี J'adore เป็นของตัวเองแล้วก็คือหยิบ J'adore มาดมแล้วให้เติมความ นุ่มเข้าไป กลิ่นมันจะ นุ่มๆนิ่มๆ แต่ว่าฟุ้งนะฮะกลิ่นแรงและติดทนมากนะฮะบอกเลยคือ เวลาเราแต้มใช่ไหมก็แต้มนี้2จุดจึ๊บจึ๊บแล้วก็อันนี้2จุดจึ๊บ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  แล้วก็เข้ามาอีกข้างหนึ่งแค่นี้ กลิ่นอยู่ทั้งวัน ไม่ต้องปกติเราจะฉีด3ใช่ไหมอันนี้แล้วก็ข้างหลังอย่างนี้แต่อันนี้คือแต้มจึ๊ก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 อย่างนี้อยู่แล้วหอม มีความกลิ่นแบบละเลื่อละเลื่อด้วยนะเวลาใช้นางอยู่กับตัว กลิ่นจะแบบค่อยๆลอยเฮ้ย เฮ้ยน้ำหอมเฮ้ย มีไม่มีมีนิดนึง แต่ว่า หอม เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจของ J'adore นะเพราะว่าอย่าง J'adore Enjoy หรือว่า J'adore อะไรเงี้ยก็จะมีความหวานไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันจะหวานไปเลยแต่อันนี้ก็จะมีความแบบ หอมเหมือนหวานนุ่มๆมีความแบบ นัวๆไม่รู้ใช้คำว่าอะไรใช้คำว่านัวแล้วกันคือมันจะนัวนัวละมุนมาก นะประมาณนี้ถ้าเปรียบ เหรอถ้าเปรียบ J'adore Infinissime เนี่ยก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่มีภูมิฐานนั่นแหละเป็นคุณนายที่มีนิสัยเด็กๆขี้เล่นนะสดใสแบบมีเงิน ในแง่นั้น นะก็ประมาณนี้ละกัน2ตัวสำหรับพระเอกและนางเอกของเราแล้วก็ของอีกมากมายนะฮะในกล่อง ของวันเกิดของอัลฟาหมีสำหรับสิ้นปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะฮะติดตามซีซั่นหน้าของหมีมาอวด ด้วยนะฮะไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนชื่อรายการอีกหรือเปล่าเปลี่ยนเก่งเหลือเกินงงมาก 2-3 ชื่อแล้วมั้งเนี่ย นะฮะ สวัสดีนะครับทุกคนบ๊ายบาย Happy New Year ฮะ
Feliz Navidad, Feliz Navidad. I can feel the evil coming, but Felix never.